ล่าสุดแม่เด็กเชื่อมจิตปล่อยคลิปเด็ดนะครับทุกท่านโอ้โห นะ ไม่น่าเชื่อครับผมว่าจะมีคลิปหลุดออกมานะครับจะบอกว่าคลิปหลุดจะบอกว่าคลิปหลุดก็ไม่เชิงก็ไม่ใช่นะครับ เออเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เขาปล่อยเองแต่ว่า อันนี้เขาก็ปล่อยใน ในกลุ่มนะ เห็นอยู่สองคลิป นะครับทุกท่าน ไม่น่าเชื่อ คือ เอาจริงอ่ะผมผมบอกเลยว่ามัน มันมันมันไม่เหมาะสมนะ นะครับแล้วเขาก็ลงในเพจเขาด้วย นะครับลงในเพจเขาด้วย แล้วก็ ลงในเพจมันจะมีคลิปเดียวมีคลิปเดียว ที่อยู่ในเพจมันจะมีคลิปเดียว นะครับ ส่วน คลิปอื่นก็จะเป็นคลิปของ ทางทนาย ที่เอาไปลงด้วยเนี่ยนะ หลายคลิปอยู่มันจะโดนใจอะนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย ซัดเดือดเลย เดี๋ยวมาดูที่ ให้ทุกท่านดูภาพไปนะดูภาพไปผมก็จะไล่ดูไปด้วยนะเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นแชทไลน์ที่ที่ที่ส่งมานะครับ คือลงลงเพจคลิปเดียวแต่ว่าลงในกลุ่มสองคลิป นะครับ นะผมขอเบอร์ภาพไว้นะครับทุกท่านเพราะว่ามันไม่เหมาะสม นะครับ คือผมจะบอกว่ายังไงทำไมถึงไม่เหมาะสม นะครับ ผมอธิบายไปตามเนื้อผ้านะ หนึ่งแหละภาพภาพเนี่ยคือเด็กโป๊เปลือย นะครับผมเด็กเด็กเด็กโป๊เปลือย อาจจะดูแบบเป็นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับว่าเด็กคนอื่นเขาก็เขาก็ถ่ายกันเวลาไปเล่นน้ำใช่ไหมครับผมเวลาไปเล่นน้ำ เอ่อ หรือว่า ไอเวลาแบบทำกิจกรรมที่กับครอบครัวอะไรเงี้ยก็ถ่ายไว้ที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือจะที่ระทึกก็ได้ก็ นะก็อาจจะดูแบบเป็นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ แต่อย่าลืมนะว่า เด็ก นี่ก็เก้าขวบแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเด็กโตนะ เด็กโตแล้วเก้าขวบ อืม นะครับ เอ่อแต่ผมมองอ่ะนะครับคือเด็กเชื่อมจิตเนี่ยคือจะไม่เด็กไม่ไม่เหมือนเด็กทั่วๆไป นะครับไม่เหมือนตรงไหน หลายคนอาจจะงงว่าจอนนี่ทำไมถึงบอกว่าไม่เหมือน นะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่เขาน่ะสร้างลูกเขามาไม่ให้เหมือนเด็กทั่วๆไป เข้าใจไหมฮะทุกท่าน เข้าใจความหมายใช่ไหม คือเขาอ้างว่าเด็กเด็กเชื่อมจิตนี่นะครับผมเป็นลูกพระพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะ เออเป็นอนาคามีนะครับผม นะครับ เออแล้วก็เป็นบุตรบุญธรรมของพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นพญานาค นะครับก็คือเป็นเป็นผู้ที่แบบอยู่สูงอ่ะนะครับนึกออกไหมจนแบบมาให้คนกราบไหว้เห็นไหมครับผมนี่เห็นไหมมี เอฟ ซี ญาติธรรมมากราบมาไหว้เขาถูกไหมครับ นี่คือก็ทำให้ลูกเขาเนี่ยอยู่เหนือคนอื่นแล้ว นะครับ อืมอยู่เหนือคนอื่น ซึ่ง แล้วพอ พอทางศาลมีคำสั่งว่าไม่ให้ นำเสนอนะครับเกี่ยวกับการสอนธรรมะเกี่ยวกับการเชื่อมจิตนะครับผมวิปัสสนากรรมฐานอะไรเนี่ย นะครับผม นะครับที่มันจะไป บิดเบือนพระไตรปิฎก นะครับผม อืม แล้วยังไงครับอ่ะพอศาลห้ามแบบนี้ ก็มาถ่ายชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันเราไม่ได้ผมก็ไม่ได้ห้ามแล้วผมก็ไม่ได้ว่า นะครับเออเห็นไหมเวลาไปเที่ยวไปอะไรเราก็ไม่ได้ว่านะเออ แต่ว่าก็ดูเอาว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม แต่ คลิปอาบน้ำนี่นะครับผมใส่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยนะครับผมหรือบ็อกเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันก็ดูไม่งามนะครับผมดูไม่เหมาะสมยิ่งแบบอ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้สูงศักดิ์สูงส่งเป็นเทพเป็นอะไรเป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออที่ไม่เหมือนแบบลูกชาวบ้านชาวช่องลูกทั่วๆไปเนี่ยนะครับผม ของมนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วมาลงอย่างเงี้ยมันก็เลยแปลกมันก็เลยดูไม่เหมาะสม นะครับ เออหากว่าเขาเป็นเด็กทั่วๆไปที่แบบแบบไม่ได้สร้าง ตัวตนมาเกี่ยวกับความเชื่อลักษณะนี้ก็ก็คงถ่ายได้ปกตินึกออกไหมไม่มีใครว่าไม่มีใครมาจับจ้องไม่มีใครมาจับผิด นะครับ แต่รู้สึกว่าคนในกลุ่มเนี่ยเขาก็ชอบใจกันใหญ่เลยนะนี่อย่างอย่างมันมีคอมเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ฟังสักนิดนึง เอ่อ มีการส่งสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ลายเด็กเชื่อมจิตนั่นแหละนะครับทุกท่านเขาก็ทำขายนะทำขาย <laughs> แล้วก็ มานี่นี่นี่ ไอโยคีนี่นะครับผมโยคีคอมเมนต์ว่า แสบนะตาลักอ๋อเขานินทาอาจารย์ลักษณ์ด้วยเนี่ยแสบนะตาลัก เงินเข้ากระเป๋า ตนเองเต็มๆแถมยังจะมาฟ้องจุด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 ๆนี่ก็คือว่าข้อความมันมาไม่หมด นะครับสายผมเนี่ยแคปมาไม่หมดไม่ได้ไม่ได้แคปมาของของคนที่คนนี้เม้น ส่วนคนที่ตอบนะครับผมไปคอมเมนต์ตอบทีเนี้ยนะครับก็ชื่อ บน บนเชื่อมจิตค่ะนะครับไปไปคอมเมนต์ตอบว่า ข้อนี้ ล่ะ จะรัดอาจารย์ลักษณ์ แบบ ออกปากสารภาพบาปแน่นอน เชื่อเช่นนี้และคนนี้ จะเป็นคนเปิดเผยความลับของแก๊ง เวเจอร์ ที่ผมอ่านสะดุดนี่เพราะว่ามันอ่านยากไอคนที่คอมเมนต์มันเลือกตัวหนังสือมันเป็นตัวแบบนี้นะครับผมมันมันมองไม่ทันนะครับมันอ่านไม่ทันนะฮะ เออ แล้วก็พิมพ์ตกพิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เม้นอีกก่อนนะครับผมเม้นเม้นตอบคลิปคลิปที่แม่ของเด็กเชื่อมจิตเนี่ยนะครับผม ลงมาคลิปอาบน้ำ อ่าขอบคุณแม่นก ส่งรูปอาจารย์ มาให้ชมอาจารย์มีความสุขและน่ารักมากครับมากค่ะพูดผิดมากค่ะ นะครับ เออนี่นะครับ เขาไม่ได้ส่งรูปเขาส่งวิดีโอ <laughs> นะครับ เขาส่งวิดีโอนะดูยังไงเป็นรูปวะมันเป็นวิดีโอ นะครับที่ส่งมาตั้งสองวิดีโอนะ นะครับ เออ วิดีโออาบน้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็รีวิวสบู่หรือเปล่าสบู่ก้อนขาวๆอ่ะ ผมขี้เกียจฟังผมฟังไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจก็เลยแบบไม่ฟังนะครับผม เออ นี่นะครับผมก็มองอีกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะ เขาสร้างกระแสหรือเมื่อก่อนสร้างกระแสเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออแล้วก็อ้างถึงพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ นะครับอ้างถึงพญานาคอ้างถึงหลายๆอย่างเลยนะครับผมเพื่อให้คนนี่มาสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ติดกระแส นะครับเอออ่ะพอศาลท่านห้ามตรงนี้อ้าวก็มาลงคลิปในลักษณะนี้นะครับผม ให้คนได้ติดตามให้คนได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะสรุปแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับผมเขาต้องการอะไรกับสังคมทุกท่าน ต้องการอะไรช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ นะแทนแทนจอนนี่หน่อย นะครับผมพูดคนเดียวมันก็ดูแบบ ไม่ไม่ไม่ดีอะนะเออมีแต่ให้ผมแบบพูดนำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี นะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันพิจารณาช่วยกัน ตัดสินช่วยกัน วิพากษ์วิจารณ์นะครับช่วยกันพูดให้ข้อคิดกับสังคมนะครับ เออผมก็มีหน้าที่เป็นสื่อกลางเป็นคนนำเสนอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะครับผมก็ตกใจเหมือนกันนะเห็นเห็น อันเนี้ยนะครับคือเขาลงบ่อยแล้วนะครับลงเริ่มจะลงบ่อยแล้วทีเนี้ยนะครับผม อืมลง ลงในกลุ่มนี่แบบก็มีสอนธรรมะนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกท่านได้ได้ฟังในคลิปถัดไปไอ้ที่สอนธรรมะนี่ยาวเลย นะครับยังสอนอยู่นะครับผมก็ยังคงสอนในในกลุ่ม นะครับสอนกันเองบ้างนะครับผมอ่า นะครับ แล้วก็ พูดถึงที่ปอทนี่แหละล่าสุดนี่แหละนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์นี่ฉ่ำเลยสงสารอาจารย์ลักษณ์นะนะทีเนี้ย <laughs> หรือเปล่า ต้องหาโอกาสโทรหาอาจารย์ลักษณ์แล้วนะครับงานนี้ ว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ลักษณ์ช่วงนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปสวัสดีครับ